ไป
ค่ะ
ตามหาพี่ครีมกันโอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องหมวย สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวทุ่งนะคะ มาตามหาลูกสาวด้วยนะคะ วันนี้ลูกสาวมาอยู่ทุ่งนะคะ
ตั้งแต่เช้า
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยนะ โอ้โหเจอรอยแล้วเจอรอยแล้ว เอารอยเล็กๆอย่างนี้รอยน้องครีมหรือเปล่าเนี่ย เจอรอยแล้วเจอรอยแล้วลึกด้วยนะคะเนี่ย
น้ำเต็ม
ไป เราไปตะลุยป่ากันค่ะ
แล้วมันมีทางเดินให้เดินล่ะ
เสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ
ข้าไม่ใส่ชุดผูกฟังเพียงไม่กล้าโม้เลย
มันไม่ได้โม้
ดูดิ ข้าไม่ใส่ชุดผูก
เสื้อกล้ามเหรอเสื้อกล้าม
กล้ามข้างหนึ่งอะดิ
โชว์กล้ามไว้ข้างหนึ่ง
วันนี้พาเด็กๆมาผจญภัย ไหวไหมลูก
ไหว
ไหนไหวทำยังไง เหมือนคนเหนื่อยเลย ไปไป หรือยังลูก
น้องครีม
เอาเห็นน้องครีมหรือยังคะ ก็น้องครีมเขาตัวใหญ่กว่าหนูอ่ะ
วันนั้นทำไมรู้ก็ขึ้นไม่ได้
โอ้โหเดินขึ้นเนินโอ้โห โอ้สไลเดอร์สไลเดอร์
ขนาดมอขนาดคนยังขึ้นไม่ได้
ขนาดคนยังขึ้นไม่ได้เลย อันนั้นโอ้ <laughs> ตีขึ้นดีๆ
หนู
ไปไป
ปีนเขา
ไปไปไปจะเห็นน้องครีมละ
นั่นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้น
ฮะ
พี่เอ็กซ์ช่วยด้วย
เอ็กช่วยจับมือน้องหน่อยเอาไม้พายไม้พาย ครีมจ๋า
ขึ้นยากตรงไหน
สวัสดีค่ะก่อนลูก เอ๋ยสวัสดีค่ะโอ้หนูอยู่กลางทุ่งบ่ลูก สนุกไหมคะ สนุกไหมโอ้รักโอ้รักแม่รักแม่ เอออะไรขี้อ้อนขนาดนี้ไหม ไหนยกขาโชว์ยกขาโชว์ เอาขาโชว์โชว์โอ้ฝ่าเท้าหนูเป็นอย่างนี้บ่ โอ้เล่น <laughs> เล่นกลแล้วเล่นกลแล้ว
โดโด้
อันนี้บ้านใครนี่
ไหน อ๋อ เออว่ะ
เออเอออย่าคึกลูกอย่าคึกเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วค่ะ เอาลูกสาวคึกใหญ่เลย เออ
จะหมดเลยนี่
โอ้ยดีใจดีใจดีใจ
แต่ว่า
กลับบ้านไหมคะ โอ้รู้แล้วลูกรู้แล้วว่าหนูอยู่ข้างนอกหนูมีความสุข คึกคึกโอ้ มาดูช้างตกมันนะคะมาดูช้างตกมัน ไปกินตกมัน เอาเข้าไป พี่ครีมตกมัน พี่ครีมตกมันจ้าจ้าเอามาดูช้างตกมันช้างตกมัน <laughs> พี่ครีมตกมัน โอเคโอเคเอ้ย ไหนโอ้ดูโดนไม้ขูดไปหนูใบหวยเหรอ อาครีมใบหวยนะ โอ้ยดูขาดูขา นาโดโดกวนอ่ะ
ยากะนี่เลย
อาครีมอาสนุกไหมคะอุ้ยน่าอ่อนเลยได้คนจะเปิด คนสวย พอแล้วมันต้องลงนะลูกโคลน เดี๋ยวติดลม โอ้โอ้โอ้ดูลูกสาวคึกคึกโอ้โหโอ้โหได้เปลี่ยนบรรยากาศนะคะวันนี้น้องครีม คึกคัก อะไร เฮ้ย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 อาสนุกจังเลยจ้า โอเค โอ้แดดส่องแดดส่อง สนุกไหมคะได้เล่นน้ำชีนะคะหนูตรงน้องเล่นเละหมดเลยนะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะที่ทุกท่านเห็นตรงนี้จะเป็นน้ำชีนะคะน้ำชี ครีมโอ้โหดูลูกสาว ติดลมติดลมอาครีมจับมือแม่ก่อนมา เอาติดโคลนลูก ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอากินมา มา
ไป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 เดี๋ยวติดโคลนลูกเดี๋ยวติดโคลน
มาเลยมา มา
ดินยังยุบอยู่นะคะ
มา มาเลยมา
หูยอะไรอร่อยไหมคะ อุ้ยว่าคือระบายวะ อร่อยไหมคะ
อ๋อ
ครีมจ๋า แซ่บบอ
ปืนใหญ่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเลยดิ คนสวยไปไหน เตะทรายเตะลมเตะทรายนี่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 อาโชว์ค่ะโชว์ โอ้โหโชว์ โชว์ดามโชว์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 แม่อีก อยากเล่นกับพี่ๆเหรอ ฮะ อานุจะถึงน้ำแล้วค่ะอานุจะถึงน้ำแล้วค่ะโอ้ พ่นน้ำเลยลูกพ่นน้ำ พ่นทรายพ่นทราย ในได้ของเล่นชิ้นใหม่ละ หนูได้ของเล่นชิ้นใหม่ละ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เออ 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 นี่นี่นี่โอ้ ของแท้ ของแท้แท้วะ ไป
แม่จ๋า
จ๋า
เอาไม่ขึ้นเลย
หอยสิมีหอยไหมอ่ะ
มีแต่เปลือก มีแต่เปลือก
ไม่แต่เปลือกเหรอ
โอ้ยแม่ดู
<laughs> สามตัว ครีมครีมติดลมลูก ไหน พี่โดโดเล่นซ่อนแอบนะคะ เห็นแต่หลังไวๆนู้นนะท่านจ๋านู่น นี่นะคะดำๆตรงนี้นะคะพี่โดโดนะคะ นั่นอะ นี่คือบรรยากาศบ้านนาน้องครีมนะคะ ลูกสาวลูกสาว <laughs> พอลูกเล่นไม่ได้เดี๋ยวเป็นโคลน เดี๋ยวจะเป็นลม
นี่เป็นคนดู
โอเคค่ะ พามารับชมบรรยากาศกันเพียงคร่าวๆนะคะเด็กๆเอาคอนดูเลยลูกสนุกไหมครับ โอ้เล่นน้ำก่อนกลับบ้านนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกันด้วยนะคะเด็กๆบ๊ายบายกันลูกบ๊ายบายเพกด้วยบ๊ายบายเอาบ๊ายบาย <laughs> อากิมนะคะ